สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูผัดผักคันจองใส่หมูกับ FC ขานี่ค่ะ หมูกุมพันแล่มาจากหมูสามชั้นนะคะนี่ค่ะเครื่องปรุงก็จะมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนชาแล้วก็จะมีกระเทียมเจียว ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะเอามาดูเลยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ FC ค่ะ น้ำมันร้อนแล้วใส่หมูลงไปผัดค่ะ นี่ค่ะ ใส่หมูลงไปผัดค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปก่อนนะคะปึ๊บครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ให้หมูกลมกล่อมค่ะเพราะว่าคุมพันไม่ได้ ทำจาก ไม่ได้นำหมูแดดเดียวมาทำนะคะเป็นหมูที่แล่มาจาก คุริแปลพัดลมเลยค่ะ นี่ค่ะผัดหมูให้สุกนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราใส่ผักคันจองลงไปค่ะนี่ค่ะ ใส่ดอกผักคันจองลงไป คุณพันจะใช้ดอกผักคันจองนะคะผัด อร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ พัดลมมาเปิดไล่ กลิ่นอาหารค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ เราผัดผักคันจองสลด ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ก็ ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ ขอช้อนด้วยค่ะ จะมีผงชูรสนะคะ มีน้ำตาลทรายอาแดง เต้าเจี้ยวนะคะที่เราจะต้องช่วยเขานี่ค่ะ เขาจะเทออกยากสักหน่อยหนึ่งเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ กระเทียมสับกระเทียมเจียว เทลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะเอาไว้โรยหน้าอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ ผัดเลยค่ะใช้ไฟแรงเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดโดยใช้ไฟแรงนะคะ ผักเราจะได้เขียวสดกรอบ น่ารับประทานค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เป็นเมนูเด็ดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะปิดไฟ ปิดไฟเลยค่ะ ปึ๊บ ปิดไฟเลยค่ะ มาคุณฤทธิ์มาดู โอ้โห ดูค่ะ FC ค่ะ ความน่า อร่อย อร่อยอยู่แล้วค่ะแซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้อง ผัดผักคันจองใส่หมูเยอะๆวันนี้ครูพันธ์ก็ใส่หมู เยอะเหมือนกันนะคะ4-5 ขีดเลยค่ะวันนี้ค่ะ ใส่ครึ่งกิโลเลยค่ะ แบบจุๆเลยค่ะนี่ค่ะ ปั๊บ อร่อยอร่อยอร่อย นี่ค่ะ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวค่ะ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวแซ่บๆเลยค่ะนี่ค่ะพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ คุณฤทธิ์ก็เตรียมถาดมา2 ใบเลยค่ะ เตรียมกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ได้เลยค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ถาดบ้านยายค่ะ มาดูนะคะ ผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ FC ค่ะอร่อยอร่อยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะนี่ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีเต้าเจี้ยว ครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้องมากินน้ำกันได้ค่ะเด้อผัดผักคันจองใส่หมูหมูตรงนี้คมพันแร่มาจากหมู3 ชั้นนะคะ ไม่ใช่หมูแดดเดียวนะคะหมู3 ชั้นแร่มาจากหมู3 ชั้นในส่วนที่จะ มาทำเป็นหมูแดดเดียวอะค่ะ ก็จะเป็นเนื้อหมูแทรกมัน ก็จะอร่อยนุ่มค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ผัดผักคันจองค่ะผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ